สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนาม ผิดหวังที่ทีมชาติเวียดนามไม่ได้อยู่กลุ่มเดียวกับทีมชาติไทย เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วสำหรับผลการจับฉลากแบ่งกลุ่มวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพโดยปีนี้มีทั้งหมด 32 ชาติเข้าร่วมแข่งขัน ซึ่งแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามปรารถนาขอให้จับฉลากได้อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับทีมชาติไทย เพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้ารอบและพิสูจน์ตัวเองกับทีมชาติไทยในรายการระดับโลก แต่แล้วก็ผิดหวัง โดยทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่ม A ร่วมกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ สวีเดน และอียิปต์ ส่วนทีมชาติเวียดนามอยู่ในกลุ่ม G ร่วมกับทีมชาติโปแลนด์ เยอรมนี และเคนยา ในเพจวอลเลย์บอลเวียดนามก็มีแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามได้แสดงทัศนคติความคิดเห็นหลากหลาย เช่นในกลุ่มมี 4 ทีมถ้าทีมชาติเวียดนามอยู่กลุ่มเดียวกับทีมชาติไทย ก็เท่ากับว่าจะมีทีมที่แข็งแกร่งอยู่ในกลุ่มเพียงทีมเดียว น่าเสียดายที่ทีมชาติเวียดนามไม่ได้อยู่กลุ่มเดียวกับทีมชาติไทย ในเพจวอลเลย์บอลเวียดนามก็มีแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามได้เข้าไปแสดงทัศนคติความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามท่านแรกครับ กลุ่ม A ของทีมชาติไทยและกลุ่ม B ดูเหมือนจะเบาที่สุดนะ สงสัยจะมีการล็อกผลการจับฉลากหรือไม่ เพราะการเป็นเจ้าภาพของทีมชาติไทยมันก็อดสงสัยไม่ได้ หวังว่าจะไม่เป็นอย่างที่ฉันคิดนะ ท่านต่อไปครับ ไม่ได้อยู่กลุ่มเดียวกับทีมชาติไทยแถมยังไม่ได้แข่งในสนามกรุงเทพอีกด้วย ผิดหวังมาก กลุ่มของทีมชาติเวียดนามต้องไปแข่งที่ภูเก็ตแล้วจะเดินทางยังไงมีไฟล์บินตรงไหม ทำไมฝ่ายจัดการแข่งขันถึงทำกับทีมชาติเวียดนามอย่างนี้ ท่านต่อไปครับ วิเคราะห์ผลการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มของทีมชาติเวียดนาม เวียดนามแพ้โปแลนด์ 2-3 เซต เวียดนามชนะเยอรมนี 3-2 เซต เวียดนามชนะเคนยา 3-0 เซต เวียดนามจะเข้ารอบพร้อมโปแลนด์ ท่านต่อไปครับ ในกลุ่มมี 4 ทีมถ้าทีมชาติเวียดนามอยู่กลุ่มเดียวกับทีมชาติไทย ก็เท่ากับว่าจะมีทีมที่แข็งแกร่งอยู่ในกลุ่มเพียงทีมเดียว เช่นทีมชาติไทยเยอรมนีเวียดนามและเคนยาผิดหวังกับการจับฉลากแบ่งกลุ่มมาก จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า แน่นอนถ้ากลุ่ม G เอาทีมชาติไทยเข้ามาแทนทีมชาติโปแลนด์ มันก็จะเหลือทีมชาติเยอรมนีเท่านั้นที่เป็นทีมแข็งแกร่ง แม้ว่าอาจจะไม่ชนะทีมชาติไทยแต่คิดว่าทีมชาติเวียดนามน่าจะได้2เซตจากทีมชาติไทย ท่านต่อไปครับ ในฐานะแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามต้องขอโทษแฟนวอลเลย์บอลเกาหลีใต้ด้วย ที่ทีมชาติเวียดนามทำให้ทีมชาติเกาหลีใต้หายไปจากรายการชิงแชมป์โลกปีนี้ และมันก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไปทุกปีเพราะทีมชาติเวียดนามคือทีมอันดับ 4 ของเอเชียแล้ว ท่านต่อไปครับ หรือนี่เป็นแผนอยากให้ทีมชาติเวียดนามเหนื่อยล้าจากการเดินทาง ถึงให้ทีมชาติเวียดนามอยู่ในกลุ่ม G ต้องเดินทางไปแข่งที่ภูเก็ต อยากรู้นะใครเป็นคนจับฉลากให้ทีมชาติเวียดนามอยู่ในกลุ่ม G จะขอตีมือสักที ท่านต่อไปครับ มีเงินก็ซื้อตั๋วจองไฟบินและโรงแรมส่วนใครไม่มีก็ดูถ่ายทอดสดที่บ้าน ส่วนฉันและเพื่อนๆไปแน่นอน อยากจะไปสัมผัสบรรยากาศเกมระดับโลกเพราะไม่รู้ว่าทีมชาติเวียดนามจะมีโอกาสได้ส้มหล่นแบบนี้อีกไหม ท่านต่อไปครับ วิเคราะห์ในกลุ่มทีมชาติเวียดนาม เก็บคะแนนเต็มไม่เสียเซตกับทีมชาติเคนยาส่วนกับทีมชาติโปแลนด์และเยอรมนีอาจจะไม่ชนะแต่ก็ได้2เซต แค่นี้ก็พอจะทำให้ทีมชาติเวียดนามได้เข้ารอบต่อไป จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า น่าเสียดายถ้าทีมชาติไทยเข้ามาแทนทีมชาติโปแลนด์ ทีมชาติเวียดนามจะมีโอกาสเป็นแชมป์กลุ่มสูงมาก แต่ก็ไม่เป็นไรยังไงก็เชื่อมั่นว่าทีมชาติเวียดนามจะผ่านเข้ารอบได้เหมือนเดิม ท่านต่อไปครับ ยินดีกับทีมชาติเวียดนามที่ได้เข้าร่วมแข่งขันรายการชิงแชมป์โลกเป็นครั้งแรก และที่สำคัญต้องขอบคุณทีมชาติไทยที่เสนอตัวขอเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน แม้ไม่ได้ตั้งใจที่ทำให้ทีมชาติเวียดนามได้สิทธิ์เข้าร่วมแข่งขันก็ตาม ท่านต่อไปครับ แนะนำสมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามให้เสนอตัวขอเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันรายการระดับโลก จะเป็นชิงแชมป์โลกหรือเนชั่นลีกก็ได้ เพราะจะได้ช่วยยกระดับวอลเลย์บอลเวียดนามให้ทัดเทียมวอลเลย์บอลไทย ท่านต่อไปครับ ไหนบอกทีมชาติไทยก็อยากจะอยู่ร่วมกลุ่มเดียวกันกับทีมชาติเวียดนาม ทำไมไม่ใช้ความเป็นเจ้าภาพทำให้ทีมชาติเวียดนามได้อยู่ร่วมกลุ่มด้วยล่ะ หรือเพราะเห็นทีมชาติเวียดนามพัฒนาแบบก้าวกระโดดก็เลยกลัว ท่านต่อไปครับ แน่นอนความปรารถนาของทีมชาติเวียดนาม ที่จะพิสูจน์กับทีมชาติไทยในสนามระดับโลกคงไม่เกิดขึ้นกับรายการชิงแชมป์โลกปีนี้ แต่เชื่อว่าหลังจากรายการนี้จบทีมชาติเวียดนามจะมีประสบการณ์และความมั่นใจมากขึ้น จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ถูกต้องทีมชาติเวียดนามจะได้ประสบการณ์และความมั่นใจมากขึ้น มันจะทำให้การเจอกับทีมชาติไทยเป็นเรื่องง่ายขึ้นไม่กลัวไม่ประมาทเหมือนที่ผ่านมา ซึ่งจะชนะทีมชาติไทยได้อย่างที่ตั้งใจเอาไว้มาหลายสิบปี ท่านต่อไปครับ แรงกิ้งฟีฟ่าในกลุ่มเดียวกันเวียดนามอันดับที่ 34 โปแลนด์อันดับที่ 6 เยอรมนีอันดับที่ 12 และเคนยาอันดับที่ 22 ถึงแม้เวียดนามจะมีอันดับน้อยที่สุดแต่ก็จะเก็บคะแนนให้ได้มากที่สุดเพื่อเข้ารอบ ท่านต่อไปครับ มีไฟบินตรงไปลงที่ภูเก็ตอยู่นะเพราะเคยไปเที่ยวมาแล้ว ก็ดีเหมือนกันที่ทีมชาติเวียดนามได้ไปแข่งที่นั่นจะได้ถือโอกาสไปเที่ยวด้วย ภูเก็ตเป็นเกาะเหมือนกับเกาะฟูกวกแต่นักท่องเที่ยวต่างชาติภูเก็ตเยอะกว่า ท่านต่อไปครับ รอบแบ่งกลุ่มจาก 32 ทีมก็จะเหลือ 16 ทีม 1 ใน 16 ทีมจะต้องมีทีมชาติเวียดนามอย่างแน่นอน เพราะฉันเชื่อในศักยภาพของผู้เล่นทีมชาติเวียดนามไม่ด้อยกว่าผู้เล่นชาติไหนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันแน่นอน ท่านต่อไปครับ แม้จะไม่มีทีมชาติไทยอยู่ร่วมกลุ่มกับทีมชาติเวียดนาม แต่วิเคราะห์ทีมในกลุ่มแล้วทีมชาติเวียดนามน่าจะผ่านเข้ารอบได้ อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่คงไม่เหนื่อยมากเพราะผู้เล่นทีมชาติเวียดนามมีศักยภาพทุกคน จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า มันคงถึงเวลาแล้วที่ผู้เล่นทีมชาติเวียดนามจะเจอตลาดแสงในสนามระดับโลก หลังจากที่ปล่อยให้ทีมชาติไทยครองตลาดส่งออกผู้เล่นไปลีกชั้นนำต่างประเทศมาหลายปี สู้และโชว์ศักยภาพให้เต็มที่เพื่อตัวเองและประเทศชาติ ท่านต่อไปครับ แม้จะผิดหวังที่ไม่ได้อยู่กลุ่มเดียวกับทีมชาติไทยแต่ก็ไม่หมดกำลังใจ เพราะเป้าหมายของทีมชาติเวียดนามต้องเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายเป็นอย่างน้อย ขอให้สู้เต็มที่เป็นกำลังใจให้ผู้เล่นทีมชาติเวียดนาม ท่านต่อไปครับ คิดว่าแม้ทีมชาติเวียดนามจะไม่ได้คะแนนหรือเซตจากทีมชาติไทยเพราะไม่ได้อยู่กลุ่มเดียวกัน แต่ด้วยศักยภาพของผู้เล่นทีมชาติเวียดนามจะสามารถพาทีมเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายได้อย่างแน่นอน ฉันเชื่อมั่นอย่างนี้ 100% ท่านต่อไปครับ เคยไปเชียร์ทีมชาติเวียดนามเล่นในประเทศไทยที่สนามนครราชสีมา เดินทางโดยรถบัสจากกรุงเทพไม่กี่ชั่วโมงก็ถึงแล้ว แต่เป็นที่เชียงใหม่และภูเก็ตถ้าไม่มีไฟบินตรงต้องใช้เวลาอีก1วันจากกรุงเทพ ท่านต่อไปครับ ดูจากทีมในแต่ละกลุ่มของทีมชาติไทยน่าจะเบาที่สุด เข้าใจนะการเป็นเจ้าภาพก็ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อจะให้ทีมได้เปรียบคู่แข่ง ถ้าทีมชาติเวียดนามได้เป็นเจ้าภาพก็คงจะทำอย่างนี้เหมือนกัน ทัศนคติของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามท่านสุดท้ายครับ รายการชิงแชมป์โลกทีมชาติไทยเข้าร่วมแข่งขันมาหลายปีแล้วแถมปีนี้ก็ยังเป็นเจ้าภาพอีกด้วย กับทีมชาติเวียดนามที่เพิ่งเข้าร่วมแข่งขันเป็นปีแรก มาดูกันว่าทีมไหนจะไปได้ไกลกว่ากันสำหรับฉันคิดว่าทีมชาติเวียดนามจะไปได้ไกลกว่า นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนาม ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ